เอาแล้วครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง K.Eakarat Tv ครับผมมาอยู่กับอ้างเหมือนเดิมครับผม อันนี้เราก็มาเล่น carry นะผมตอนแรกกะจะฟาร์มแต่เพื่อนขอฟาร์มแล้วก็ให้ไปครับ Lindis ต้องมาเปิดวางจุดที่อันตรายก่อน แค่นี้แล้วก็เล่นง่ายแล้ว เจอฮายาเตะ ก็ใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอ้ย ขอเสียงครับ รบกวนนั้น นอกนะผม ไม่มาเก็บเลยไม่เก็บไม่เก็บตอนแคสเกมอยู่ กลับบ้านก่อนดีกว่า เลือดไม่พอมาเงียบสักที ก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับผม เพิ่งจะกลับมาทำเกือบปีที่หายไป เฮ้ย ได้นะ สวย กดสปรินต์ไปแล้วจังหวะนี้ ได้ ได้อีกตัว อืม ฟิกเกอร์หนี กลับมาได้โยฝั่งนั้นใครฟาร์ม ซานิดฟาร์ม เอ้า โดนดึงเฉยเรายังแหลมมากไม่ได้ครับ เฮ้ย อุ๊ย เสียวโดนดึง เฮ้ย สวย เจ้าเวลสี่เอ็ด มา พร้อมแล้ว ขอให้ดึงให้โดนนะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาก็ไม่เอา ถอย ถอย ไม่เอา ปล่อย ปล่อย ฟาร์มแล้วไม่มา ก็สองสามวันที่ผ่านมาที่ไม่มีเสียงผมก็ ไม่ผมพัง เฮ้ยสวยเอา ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้วอุ้ย ฝั่งนู้นอื้อหือ กาจะเปิดจะโดนเขาสวนมาทีเดียวหายสองแล้วผม เจอไฮยาเตะยืนยากหน่อย ขนาด support เป็นวอลอะไรบอดัมนะเนี่ย เหมือนเลนบนจะมีประเด็นนะครับผม เอามังกรมังกร ได้ได้ยืนได้ ยืนได้ยืนได้ ซานนี้เราไปตายเอ้ยเซฟิตเราไปตายแล้ว กดสปรินต์ไปครับ กดห่างๆครับ เดี๋ยวแม่งโบ๊ะบ้าโบ๊ะบะ สวย ได้ชัดดาวได้ชัดดาวโอ้ยเลนล่าง ลืมมอง เฮ้ยไหนๆโอเมนก็มาอยู่แล้วป้อมแม่งเลย หนูจะไม่มากันป้อมดิ ทำไมเขาไม่เคลียร์คลิป damage ไม่พอ เอาดิมันแหลมกันแล้วต้องเอาแล้วแหละ ถอยได้ถอย จะห้าวกับพี่เหรอน้องห้าวกับพี่เหรอ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหว ห้าวไปปะ แต่ล่างไม่ค่อยมีใครมาช่วยเลย โดนบุกแล้ว เจ็บ บอกคำเดียวว่าเจ็บ แต่นี้เกมเกมนี้ก็เกมตึงแล้วโอ้ยเจอเกมตึง ตัวหลง ตัวหลง เริ่มเหมือนอะ กูไม่กดโจมตีเร็วๆไอ้เหี้ยตายอีกแล้ว ผมว่าผม เอาถึงหนึ่งดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหวเหี้ยไม่จุดโจมตีแรงๆ เป็นตัวหนีพิ้วทั้งนั้นเอาสโลว์ไว้หน่อย โอ้โหแม่งโคตรเจ็บเลยเหี้ย ต้องได้ตัวเนี้ย ไม่ตายอีกเอ้ย ห่างๆก่อน ต้องไปกันบนอีก หนีก่อนเนี้ย ต้องใจเย็นๆ แม่งเงินสตางค์ตั้งสี่พัน มันจะโถมกลางแล้ว สวย ท่านเข้ามาว่าอย่างเงี้ยสวย ไม่ไหวไม่ไหวตั้งก่อน เป็นอย่างนี้แหละ เพื่อมันจะชนะ ตอนนี้การการเราก็ห่างกันแค่สามพันเองนะก็ ไม่ถึงกับขาดลอย ใครไม่กดยอมแพ้บ่อยชิบหายเลย สู้ไม่ไหวหรอกไฮเตะตอนนั้นแม่งเกิดชิบหายยังไม่เกิด แต่ว่าได้อยู่อะ ยิงหาหรอเอ้ยอย่าเข้าไปในวงไฮเตะพอ สวย สวยได้หมด กลับไปกันคนหนึ่ง กันก็ได้ โอ้ยไปตายหมดเลย เอาดาบเลือดใหญ่ ถอยถอยถอย อยู่กลางเราแยกกันล่างดีกว่า เดี๋ยวคลิปเรากลับมาดีกว่า กลับกลับเดี๋ยวมึงมา นั่นไงมีไว้แล้ว ไม่เอาของแล้ว อุ๊ย อะไรขึ้นอ่ะ ก็ความหมายวิ่งวิ่ง กะว่าสวย โอ้โห มันต้องเอาแล้วว่ะ สวยสวยถอยก่อน แล้วค่อยเล่นไปต้องต้องใจร้อน จังหวะพลิกเดี๋ยวมันก็พลิกเอง สวยเดี๋ยวยิงฟรีก่อน โอ้ยยิงไม่ตายสักตัวเลยกลับก่อนดีกว่า ถอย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  ไปรับบอลน้ำก่อน ถอย โอ้โหแล้วก็เดินมาอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ย เฮ้ยได้นะน่ะ ได้นะน่ะ เอาดิเอาดิ เซฟิช่วยเพื่อนดิ แยกดันก็ได้ จะไปออกเลยดีวะ ไม่ยิงไม่เข้าออกมุลาดีวะ เอาของอาจจะแปลกๆนะครับผม อืมสร้างนี้แม่งฟาดทีเดียว เราได้สองป้อมเลยนะ สวย พี่ป้อมนี้ก็แตก ถอยได้ถอย ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปผมก็ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยว หลังจากนี้ผมจะลงคลิปเกือบทุกวันแล้วนะครับผม เพื่อจะไม่ให้มันขาดตอนอะไรมาก อื้อหือกดเริ่มไม่ทัน นี่ผมเดินแหลมไปผมนึกว่าเขาจะออก ผมนึกว่าเขาออก เฮ้ยได้อยู่มันไม่ ได้อยู่ได้อยู่ ก็ถ้าคลิปนี้แพ้หรือชนะผมก็จะเอาลงนะต่อผมตายมากแต่ผมก็จะเอาลง ไม่ใช่ว่า อะไรวะ เอาคลิปเยอะๆอัดเยอะๆแล้วก็เนี่ยค่อยๆเอาลงไม่ใช่แต่ผมเอาลงให้ดู อาจจะพูดไม่เข้าใจนะผม สวนได้นะได้นะ กดสปรินต์ไปแล้วผม ยังไงก็ตายสักตัวแหละ ขอบัฟนะเพื่อน ของของของ อ้าวว่าไง ว่าไงครับทุกคน สวย มันจะมาเจียหินแต่ตอนนี้ เอาของก่อนเพื่อน เก็บ ออกซิเทคกัน เอาแล้วมีคนเปิดมาจังหวะนี้ โหกด กดอย่างนี้หน้าจอไม่แตกแล้วเนี่ย ตายไปตั้งห้าตัวแล้ว มาออเลยมา เราเริ่มจะได้แล้ว ใจเย็นใจมันได้ กูมีมูลานนะครับ มีมูลานนะครับ ยิงฟรีอยู่ ยิงฟรีอยู่ ฟรีอยู่ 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 สวย บอกแล้วค่อยเล่นไป หมดแต่ซื้อของไอ้เหี้ยจบเลยทีนี้ หมดแต่พูดมากซื้อของยังไม่ได้มอง เอาไม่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  ให้กำลังใจเพื่อนหน่อย เอาดีมันกล่าวจะมาจบเลยเหรอ โอ้แพ้แล้วครับจังหวะนี้ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ใครที่มา ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตาม ให้กับช่อง K.Eakarat Tv ด้วยครับผม คลิปหน้าจะเป็นตัวหรืออะไรก็ มาเม้นบอกกันได้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊าย